ตัวนี้ก็จะหมุนไปอย่างนี้
อย่างนี้
ครับผม
เออแล้วพวกเราเอาไปใช้เรียนใช้นั่นกันปะ
ใช่ครับผมเพิ่งไปแข่งมาเนี่ย
แข่งอะไร
แข่ง ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
ได้ไหม
อันดับที่6ของประเทศ
ใน ของวิศวะอะไรอ่ะ
มันเป็นกิจของวิศวกรรมอากาศยานเนี่ยครับ
อ๋อ
แข่งกับกองทัพอากาศ
หมายถึงว่าแข่งบังคับหรือว่าแข่งโชว์ผาดโผนหรือว่าแข่งยังไง
มันมีสองประเภทมีแข่ง auto กับแข่ง manual คือบินมือ auto ก็คือบินอัตโนมัติโดยไม่ใช้รีโมท โดยสั่งจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สั่งให้มันบินไปตาม point โดยให้มันวิ่งตาม GPS อืม
อืมแล้วมีคนเข้าแข่งเยอะป่ะเวทีที่เราไปเนี่ย
25ทีมครับ
อ๋อจากมอต่างๆเขาจำกัดทีมไหมแต่ละ
ทั่วประเทศครับ
อ๋อ ได้ที่หกมาเหรอ
น่าจะประมาณคะแนนรวมน่าจะประมาณ คือมันคัดเหลือรอบสุดท้ายน่าจะ8ทีมจากคะแนนรวมคิดว่าน่าจะประมาณที่6
อืม อืมเราเขาวงการไอ้อย่างเราเขาจำกัดสายสาขาวิชาวิศวะไหมว่าเฉพาะวิศวกรรมอากาศยานนะเกี่ยวกับการบินนะถึงจะเข้าแข่งได้อะไรอย่างนี้
คือ ในหัวข้อมันเป็นวิศวกรรมอากาศยานแต่ในที่ไปแข่งคือไม่ได้จำกัดว่าเป็นจากวิศวกรรมอากาศยานอย่างเดียวครับคือมีหมดเลยทั้ง เทคนิคทั้งวิทยาลัยเทคนิคทั้งอุดมศึกษาทั้งคือสามารถเข้าร่วมได้ครับ
อืม ครับแล้วทีมเรามีกี่คนเอ่ย
ทีมผมมีประมาณ10คนครับไป2ทีม
อ๋อ
มี SUT Flying Club 1กับ SUT Flying Club 2ครับ
แล้วถ้าเขาคนอื่นเขาอยากเล่นแบบเล่น พวกบังคับอะไรพวกนี้บ้างอะพวกไอ้ฮอจิ๋วเนี่ย
อ๋อ ก็แนะนำ
เราติดต่อยังไงอะ
ไปที่ชมรมเลยครับมี
ชมรมอะไร
ชมรมการบินครับ
ของมอใช่ไหม ครับ
Flying Club
อืม
ก็มีอุปกรณ์ให้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับ
เสียค่าสมัครไหม
ไม่เสียครับฟรี
ถ้าสมมติทำตกอะ
ก็เดี๋ยวซ่อมให้ครับ
นี่ <laughs> เจ๋งๆแล้วเราชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อลินครับ
ลินเรียนสาขาอะไรครับ
วิศวกรรมอากาศยานครับ
ปีไหนแล้ว
ปี2ขึ้นปี3ครับ
จังหวัดอะไรครับ
สกลนครครับ
อ่าหนุ่มสกลตัวนี้เนาะ โอเคครับ